วิธีกวนปลาหมึก ให้หายเค็มนะครับ ก็ล้างน้ำไปเรื่อยๆ ห้าน้ำสิบน้ำก็ว่าไป นี่ตัวใหญ่ๆนะเนี่ยนี่ตัวใหญ่ๆเลย โอ้ยแบ้งๆเลย นะ มีร้านใครทำเนี่ย ลูกค้าถามว่า มีฟาร์มกุ้งเองหรือเปล่า สดๆเลยโอ้โห เบ้งๆนะ หมึกกระดอง อืม อืม แค่ซื้อก็สองร้อยกว่าบาทแล้ว มากินที่ร้านเถอะครับ นะ นี่แค่ปลาหมึกนะ กุ้งอีก โอ้ยเจอตัวใหญ่ตัวใหญ่นี่ ตัวเท่าฝ่ามือ ตัวมันเริ่มเลย